ก็ตัวฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ค่ะ ตามชื่อมันเลยนะคะ ก็มันจะเป็นฝุ่นที่มันมีขนาดเล็กกว่าหรือเท่ากับ สองจุดห้า ไมโครกรัมค่ะ เพื่อให้มองเห็นให้แบบง่ายขึ้นลองเปรียบเทียบกับเส้นผมคนเราเนี่ย เส้นผมคนเราเนี่ยมันจะประมาณ หนึ่งร้อย ไมโครกรัมเนาะ ซึ่งฝุ่นตัวเนี้ยมันเล็กกว่าประมาณ สี่สิบ เท่าเลย ฉะนั้นบอกเลยว่ามองตาเปล่าไม่เห็น แต่เราอาจจะมองเห็นเวลามันอยู่รวมๆกันเยอะๆอะค่ะ เราจะเห็นมันเป็นหมอกนะคะ ซึ่งช่วงที่เราจะเห็นเยอะในประเทศไทยก็จะเป็นช่วงที่อากาศแห้งอากาศเย็นนะคะ ไม่ค่อยมีลม ซึ่งก็จะตรงกับช่วงธันวาถึงมีนาคมของที่ประเทศไทยค่ะ ต้องบอกเลยว่าตัว พี เอ็ม สองจุดห้า เนื่องจากขนาดมันเล็กมากนะคะ พอเราหายใจเข้าไปค่ะ มันไม่ได้ติดอยู่ที่จมูกเนาะ มันหายใจไปปุ๊บก็ผ่านจมูก ผ่านคอนะคะ ผ่านไปหลอดลม แล้วก็ไปที่บริเวณปอดค่ะ พอหลังจากปอดเนื่องจากมันเล็กมากเนี่ย มันยังไปตามกระแสเลือดได้ พอเข้ากระแสเลือดแล้วทีเนี้ยมันก็ไปทั่วร่างกายได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสมองเนาะ หัวใจ ปอด แล้วก็อวัยวะอื่นๆได้ค่ะ ซึ่งในผลระยะสั้นเราอาจจะเห็นแบบชัดเจนเห็นเร็วเลย ก็อาจจะเริ่มจากมองที่ตาเนาะ ที่ตาเราก็อาจจะมาด้วยอาการเคืองตา ตาแดง ตาแห้ง แสบตาค่ะ ที่จมูกก็คันจมูกน้ำมูกไหลนะคะ มีเคืองจมูก บางคนเป็นเยอะๆก็มีเรื่องของแบบเลือดกำเดาออกได้นะคะ มาที่คอก็จะรู้สึกว่ามีเคืองคอเหมือนมีเสมหะติดอยู่ในคอได้ค่ะ ส่วนที่ปอดน้องก็อาจจะมีเรื่องของไอเยอะ หายใจไม่อิ่ม มีหอบกำเริบ หรือว่ามีอาการทำกิจวัตรต่างๆในชีวิตประจำวันได้น้อยลง อีกอันนึงที่เราเจอบ่อยก็คือผิวหนังค่ะ ผิวหนังก็อาจจะมาด้วยพวกผื่น เป็นลมพิษ หรือว่าพวกระคายเคืองคันก็ได้เหมือนกันค่ะ ส่วนผลในระยะยาวค่ะ เนื่องจากร่างกายเขายังมีการพัฒนาของอวัยวะต่างๆค่ะ มันก็จะมีผลได้มากกว่าผู้ใหญ่เนาะ ก็คือเมื่อ พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยมันผ่านเข้าไปสู่อวัยวะต่างๆค่ะ เช่นที่ปอดเนี่ยก็อาจจะทำให้มีเรื่องของสมรรถภาพทางปอดที่ลดลงค่ะ มีความเสี่ยงที่จะเป็นหอบหืดมากขึ้นนะคะ ในขณะที่ถ้ามันไปที่ในสมองมันก็อาจจะเกี่ยวกับเรื่องของความคิดในเรื่องของพวกสมาธิ บางส่วนจะมีเรื่องของสมาธิสั้น รวมถึงมีรายงานเรื่องว่ามีเกี่ยวกับพัฒนาการในระยะยาวด้วยว่าพัฒนาการช้าได้ค่ะ ส่วนถ้าเป็นที่หัวใจค่ะ ก็จะมีเรื่องของเส้นเลือดที่หัวใจอักเสบ แล้วก็มีความเสี่ยงที่จะมีเรื่องของโรคเกี่ยวกับหัวใจในอนาคตได้ค่ะ ที่อยากให้ทราบเพิ่มเติมก็คือสำหรับคนท้องเนี่ยถ้าได้รับ พี เอ็ม สองจุดห้า มากๆ โดยเฉพาะในช่วง หก เดือนแรกของการตั้งครรภ์ ซึ่ง หก เดือนแรกของการตั้งครรภ์เป็นช่วงที่น้องๆเนี่ยเขากำลังสร้างอวัยวะต่างๆอยู่เนี่ยพวกนี้จะมีผลมาก อาจจะทำให้น้องเขาตอนคลอดออกมามีการเจริญเติบโตที่ผิดปกติออกมาตัวเล็ก หรือว่าคลอดออกมาก่อนกำหนด หรือบางรายรุนแรงถึงขั้นอาจจะแท้งได้นะคะ รวมถึงถ้าคลอดออกมาแล้วก็อาจจะต้องติดตามพัฒนาการกันด้วย เพราะมีการรายงานเรื่องของพัฒนาการช้านะคะ จริงค่ะ เพราะว่าในเด็กๆอะค่ะเขาหายใจเร็วกว่าผู้ใหญ่นะคะ ซึ่งเวลาที่เขาหายใจเร็วอะค่ะ ก็จะทำให้เขาได้ปริมาณตัว พี เอ็ม สองจุดห้า เข้าไปมากกว่าผู้ใหญ่ ทั้งที่แบบนั่งอยู่ข้างกันเลยค่ะ นอกจากนี้ก็คือด้วยพฤติกรรมของเด็กเนี่ยเขาชอบวิ่งเล่นเนาะ ชอบออกแรงค่ะเนาะ ชอบออกไปเล่นในที่โล่งแจ้งมากกว่า รวมถึงในการดูแลตัวเองอะค่ะ เช่นการใส่หน้ากากก็ยังทำได้ไม่ดีเท่าผู้ใหญ่ ฉะนั้นแน่นอนเลยว่าเขาจะได้รับพวก พี เอ็ม สองจุดห้า มากกว่าผู้ใหญ่ค่ะ จริงๆก็พวกอาการระยะสั้นที่กล่าวไปข้างต้นนะคะเนาะ อย่างอื่นที่อาจจะต้องระวังก็คือพวกน้องมีการติดเชื้อทางเดินหายใจที่บ่อยขึ้นเนาะ มีอาการหอบโดยที่ไม่มีไข้นะ มีโรคภูมิแพ้ที่กำเริบบ่อยๆนะคะ หรือว่าน้องเริ่มแบบมีการใช้ชีวิตประจำวันที่แบบต่างไปจากเดิม จากเดิมที่วิ่งได้เยอะกลายเป็นว่าวิ่งได้สั้นๆแล้วก็เหนื่อย เหมือนมีสมรรถภาพร่างกายที่แบบแย่ลงค่ะ อาการพวกนี้ก็อาจจะเป็นผลเสียจาก พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ ก็อาจจะพามาประเมินนะตรวจร่างกายดูกันนะคะ